你好สวัสดีค่ะ你好吗สบายดีไหมคะ很高兴认识你ยินดีที่ได้รู้จักค่ะ
B P M F，爸爸陪妈妈放风筝。
พบกับรายการภาษาจีนพาเพลิน ที่จะพาคุณเรียนรู้อย่างสนุก มีความสุขไปกับโลกแห่งภาษาจีน ที่ห้องเรียน RTI
口渴了要喝水，机器洗，鸡蛋奇异果西瓜。
ถ้าพร้อมแล้วไปเข้าห้องเรียนกันเถอะ各位同学大家好สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟัง RTI ที่รักและเคารพทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียน RTI กับดิฉันเจินเจินเหล่าชื่อค่ะ ในสัปดาห์นี้นะคะ เรายังคงอยู่กับเนื้อหาไวยากรณ์นะคะ ในบทที่ 1 ของหนังสือเรียนชุดมาเรียนภาษาจีนกันเถอะ เล่มที่ 2第一课今天天气很好บทที่ 1วันนี้อากาศดีมาก ซึ่งก็ยังมีไวยากรณ์ที่น่าสนใจที่สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูเนื้อหาในบทเรียนนี้พร้อมกันในรายการเลยค่ะสำหรับวันนี้เราจะมาเรียนโครงสร้างประโยคในภาษาจีนที่พบบ่อยค่ะ โครงสร้างที่ว่านี้ก็คือคำว่าไท่จุดจุดจุดละไท่จุดจุดจุดละโครงสร้างประโยคนี้นะคะ ก็มักจะใช้ในกรณีที่รู้สึกว่าสิ่งสิ่งไหนเนี่ยมันมากเกินไปหรือว่าเกินกว่าระดับปกติค่ะ ซึ่งโครงสร้างของมันนะคะ รูปโครงสร้างของมันเนี่ยไท่มักจะบวกคำคุณศัพท์ และบวกคำว่าเหละค่ะ ซึ่งคำว่าไท่จุดจุดจุดเหละนี่นะคะ ก็สามารถแปลว่าเกินไป เหลือเกิน หรือว่าจังเลยก็ได้นะคะ แล้วแต่ว่าในประโยคนั้นเนี่ยเขาพูดถึงอะไรค่ะ เราก็ต้องแปลให้ตรงตามความหมายของประโยคนั้นๆนะคะ เรามาดูตัวอย่างค่ะ อย่างเช่นตัวอย่างในบทเรียนนะคะ เขาก็บอกว่า太贵了太贵了贵แปลว่าแพงนะคะ太贵了ก็จะหมายถึงแพงเกินไปแล้วค่ะ这双鞋太贵了这双鞋太贵了รองเท้าคู่นี้นะคะ แพงเกินไปแล้วค่ะ หรือเรามาดูตัวอย่างอื่นๆนะคะ天气太舒服了天气太舒服了舒服หมายถึงสบายค่ะ太舒服สบายเหลือเกินนะคะเทียนชี่ก็หมายถึงอากาศ อากาศเนี่ยมันช่างสบายเหลือเกิน หรือว่าเราจะแปลว่าอากาศสบายจริงๆ สบายจังเลยก็ได้นะคะ ความหมายก็คือเขารู้สึกว่ามันช่างสบายเหลือเกินค่ะ มาต่อกันนะคะ牛肉面太好吃了牛肉面太好吃了ก๋วยเตี๋ยวเนื้ออร่อยจังเลย太好吃了อร่อยจังเลยนะคะ牛肉面太好吃了ก๋วยเตี๋ยวเนื้ออร่อยจังเลย หรือว่าถ้าเราจะบอกว่าภาษาจีนเนี่ยมันยากจังเลยนะคะ ยากเหลือเกิน ยากจังเลย中文太难了难แปลว่ายาก中文太难了ภาษาจีนเนี่ยมันยากจังเลยนะคะ ยากเหลือเกินค่ะ หรือบางคนอาจจะรู้สึกว่าไม่นะ ฉันรู้สึกว่าภาษาจีนเนี่ยมันง่ายจังเลย ก็เปลี่ยนคำว่าหนันที่แปลว่ายากเป็นเจียนตันเจียนตันที่แปลว่าง่ายนะคะ ก็จะกลายเป็น中文太简单了中文太简单了ภาษาจีนเนี่ยง่ายเหลือเกินนะคะ ง่ายจังเลย สำหรับช่วงนี้เรามาดูตัวอย่างประโยคเกี่ยวกับชีวิตประจำวันกันบ้างนะคะ ตัวอย่างแรกค่ะ工作压力太大了我需要休息一下工作压力太大了我需要休息一下พอจะแปลออกไหมคะ ประโยคนี้แปลว่าอะไร工作压力压力นะคะ หมายถึงแรงกดดันค่ะ หรือว่าความกดดันนะคะ ในการทำงานกงจั่วนะคะกงจั่วยาลี่ ความกดดันในการทำงานเนี่ย เยอะเหลือเกินนะคะ太大了เนี่ยมันเยอะเหลือเกินค่ะ เยอะเกินไปนะคะ我需要需要คือต้องการค่ะ ฉันต้องการ休息一下休息一下นะคะอีชาเนี่ยเราก็เคยเรียนกันไปก็จะหมายถึงว่าแป๊บหนึ่งนะคะ ฉันต้องการพักสักพักนะคะ ต้องการพักผ่อนสักหน่อย พักผ่อนสักพัก我需要休息一下我需要休息一下สามารถจำประโยคนี้ไปใช้กันได้นะคะ หรือว่าถ้าเราจะบอกว่าวันนี้อากาศร้อนเกินไป ฉันต้องการพักผ่อนสักพักก็ได้เหมือนกัน เราก็เปลี่ยนประโยคข้างหน้านะคะ เป็น今天天气太热了我需要休息一下今天天气太热了我需要休息一下วันนี้อากาศร้อนเหลือเกินนะคะ天气太热了อากาศเนี่ยร้อนเหลือเกินค่ะ我需要休息一下ฉันต้องการพักผ่อนสักพักค่ะหรือมาดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะใครที่อยากจะพูดว่าตัวเองเนี่ยคิดถึงบ้านเหลือเกินก็สามารถใช้โครงสร้างประโยคไทจุดๆๆ了ได้เช่นกันค่ะซึ่งก็สามารถพูดว่า我太想家了我太想家了太想家了คิดถึงบ้านเหลือเกินฉันคิดถึงบ้านเหลือเกินค่ะมาดูตัวอย่างอื่นๆกันบ้างนะคะ这里的生活费太高了我都存不到钱。这里的生活费太高了我都存不到钱ค่าครองชีพที่นี่สูงเหลือเกินฉันเก็บเงินไม่ค่อยได้เลย这里的生活费生活费หมายถึงค่าครองชีพนะคะ生活费太高了高หมายถึงสูงใช่ไหมคะค่าครองชีพที่เนี่ยสูงเหลือเกินค่ะ这里ก็คือที่นี่นะคะค่าครองชีพที่เนี่ยมันสูงเหลือเกิน我都存不到钱存หมายถึงเก็บใช่ไหมคะ存钱เก็บเงินค่ะเก็บออมเงิน存钱存不到存不到ก็คือเก็บไม่ได้นะคะเก็บไม่ถึงค่ะเก็บไม่ถึงเงินเนี่ยเก็บไม่ได้เลยนะคะ我都存不到钱ฉันเก็บเงินไม่ได้เลยค่ะประโยคนี้นะคะมาดู ประโยคถัดมานะคะ老板要求太多了我真的压力很大老板要求太多了我真的压力很大เถ้าแก่มีข้อเรียกร้องมากเกินไปฉันเครียดจริงๆฉันรู้สึกกดดันมากจริงๆนะคะเหลาป่านเนี่ยก็คือเจ้านายเถ้าแก่นะคะเหลาป่านเย้าเฉียวเย้าเฉียวก็คือมีข้อเรียกร้องนะคะ太多了ที่เยอะมากๆค่ะ太多了เยอะมากๆ我真的压力很大压力นะคะเราพูดกันไปนะคะแรงกดดันความกดดัน很大ก็คือมีแรงกดดันเยอะจริงๆค่ะก็เครียดมากจริงๆนะคะประโยคนี้ก็สามารถนำไป ฝึกกันได้นะคะบางทีเราก็อาจจะต้องการระบายความเครียดของเราออกมานะคะอาจจะต้องพูดออกมาบ้างนะคะหรือมาดูอีกตัวอย่างหนึ่งค่ะ太久没放假了我真的好累。
太久没放假了，我真的好累。ไม่ได้หยุดนานเกินไปแล้ว ฉันเหนื่อยมากจริงๆ太久没放假了没放假ไม่ได้หยุดนานมากๆนะคะ太久ก็คือนานมากๆที่ไม่ได้หยุด我真的好累好累ก็คือเหนื่อย真的จริงๆนะคะฉันเหนื่อยมากจริงๆ我真的好累ค่ะมาดูประโยคถัดมาในกรณีที่บางคนเนี่ยเจอเจ้านายดีเจอเถ้าแก่ดีนะคะจนเราเนี่ยไม่รู้จะตอบแทนเขายังไงเราก็สามารถพูดว่า老板对我太好了我都不知道该怎么感谢他。老板对我太好了我都不知道该怎么感谢他เถ้าแก่ดีกับฉันเหลือเกินฉันไม่รู้เลยจริงๆว่าต้องขอบคุณเขายังไง老板对我太好了太好了ดีเหลือเกินดีต่อฉันนะคะ对我ดีกับฉันเหลือเกินค่ะ我都不知道ฉันไม่รู้เลยจริงๆ要怎么感谢他ว่าจะขอบคุณเขายังไงนะคะ要怎么หมายถึงยังไง感谢他ขอบคุณค่ะไม่รู้ว่าจะขอบคุณเขายังไงดีอีกตัวอย่างหนึ่งค่ะ这个机会太难得了我一定要把握这个机会太难得了我一定要把握โอกาสนี้หายากมากฉันต้องคว้าไว้ให้ได้这个机会机会หมายถึงโอกาสนะคะ这个ก็คือนี้นะคะโอกาสนี้这个机会โอกาสนี้太难得了วลีนี้นะคะ太难得了ก็คือยากมากก็หมายถึงมันเป็นสิ่งที่หายากมากนะคะกว่าจะมีโอกาสแบบนี้ค่ะ太难得了ถ้าไม่มีคำว่าเต๋อนะคะ太难了เนี่ยมันก็จะแปลว่ายากมากๆนะคะแต่พอมีคำว่าเต๋อในที่นี้ค่ะ太难得了ก็คือหายากมากค่ะโอกาสนี้มันหายากมากนะคะไม่ใช่สิ่งที่จะมาได้ง่ายๆไม่ใช่สิ่งที่จะเจอง่ายๆเพราะฉะนั้น我一定ฉันจะต้อง要把握คว้าไว้ให้ได้把握ในที่นี้นะคะก็คือจะต้องไขว่คว้ามานะคะให้ได้一定要把握ค่ะ สำหรับช่วงนี้เรามาฝึกแต่งประโยคภาษาจีนพร้อมกันนะคะก็แปลไทยเป็นจีนกันค่ะถ้าเราจะบอกว่าก๋วยเตี๋ยวเนื้อชามนี้เผ็ดเกินไป ฉันไม่สามารถกินได้ ภาษาจีนต้องพูดยังไงคะก๋วยเตี๋ยวเนื้อชามนี้เผ็ดเกินไป ฉันกินไม่ได้หรือว่าไม่สามารถกินได้นะคะ เรามาดูคำว่าก๋วยเตี๋ยวเนื้อกันก่อน ก๋วยเตี๋ยวเนื้อก็คือเหนียวโร่เมี่ยนนะคะเหนียวโร่เมี่ยนชามนี้这碗这碗ในภาษาจีนเราต้องพูดว่า这碗牛肉面ก๋วยเตี๋ยวเนื้อชามนี้เผ็ดเกินไปค่ะ太辣了太辣了这碗牛肉面太辣了ฉันไม่สามารถกินได้นะคะ我不能吃我不能吃ฉันกินไม่ได้ค่ะ不能吃ไม่สามารถกินได้นะคะมาดูข้อที่2กันบ้างค่ะจะบอกว่าเสื้อตัวนี้ใหญ่เกินไปมีเล็กกว่านี้ไหมเสื้อตัวนี้ใหญ่เกินไปมีเล็กกว่านี้ไหมใหญ่ก็คือต้าใช่ไหมคะใหญ่เกินไป太大了เสื้อตัวนี้这件衣服太大了เสื้อตัวนี้ใหญ่เกินไปมีเล็กกว่านี้ไหม有小一点的吗这件衣服太大了有小一点的吗เสื้อตัวนี้ใหญ่เกินไปมีเล็กกว่านี้ไหมค่ะข้อถัดมานะคะจะบอกว่าค่าครองชีพในไทเปเนี่ยแพงเหลือเกินค่าครองชีพในไทเปแพงเหลือเกินภาษาจีนนะคะค่าครองชีพยังจำกันได้ไหมคะ生活费生活费ในไทเปนะคะ台北的生活费太高了台北的生活费太高了หรือว่า太贵了ก็ได้นะคะแพงเกินไปหรือว่าสูงเกินไปนั่นเองค่ะค่าครองชีพในไทเปสูงเกินไปช่วงท้ายของวันนี้นะคะมีรูปประโยคหนึ่งมาฝากที่ใช้ในชีวิตประจำวันเหมือนกันนะคะจะใช้เมื่อเราจะบอกว่ามันเกินไปไหมนะคะซึ่งโครงสร้างประโยคก็คือ这也太แล้วก็จุดๆๆ了吧ไปดูตัวอย่างกันค่ะอย่างเช่นเราจะบอกว่าหล่อเกินไปไหมหล่อเกินไปไหมนะคะเราก็จะใช้รูปประโยคนี้เลย这也太帅了吧这也太帅了吧หล่อเกินไปไหมนะคะหรือว่า这也太好吃了吧这也太好吃了吧อร่อยเกินไปไหมนะคะเพราะฉะนั้นโครงสร้างประโยคแบบนี้เราก็จะใช้เมื่อเรารู้สึกว่าโอ้โหมันเยอะมากๆมันเกินไปมากๆนะคะหรือว่ามาดูอีกตัวอย่างหนึ่งค่ะ他也太厉害了吧他也太厉害了吧เขาจะเก่งเกินไปไหมนะคะจะเก่งอะไรอย่างนี้也太厉害了吧สำหรับวันนี้ลากันไปก่อนแล้วกลับมาพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีค่ะ